เมื่อแจกหรือได้ข้อสอบเรียบร้อยแล้ว มาดูเฉลยครับ ว่าทำไมจึงได้ ศูนย์ ทำไมจึงได้สามให้ และทำไม ภาคธุรกิจและภาควิสาหจึงได้เท่ากัน
เฮ้ย
ไม่ครับต้องทีหลังต้องจับจับแยกครับ
อันนี้อันนี้ไม่ต้องแยกและได้เท่ากันนั่นคือ ศูนย์
อ๋อ นึกว่าได้เท่ากันคือสามให้
หรือเปล่า เห็นไหมโดดถูกทับถมเลยเห็นไหม ต้องขยันดูมากกว่านี้
โคตรเก่งนะผมนี่
คือไปดูหนังสือให้เสร็จก่อนค่อยไปทำอย่างอื่น มาดูเฉลยครับว่า ผิดตรงไหน ผิดได้ไงมาดู อันนี้ก็อยู่ในเรื่องของพระโกฏฐาน เถระ ก็ ก่อนจะถึงคาถาหน้าหนึ่ง ก็คือหลังจากที่ภิกษุ ไปยกโทษท่านเสร็จแล้วท่านก็ไปว่าตอบ
เดี๋ยวมาไปตามเพื่อน
ภิกษุเหล่านั้นว่าเป็นคนชั่วเป็นคนทุศีลเหมือนกัน ก็เลย ภิกษุทั้งหลายก็เลยไปฟ้องพระศาสดา พระศาสดาก็เลยรับสั่งให้เรียกมาสถานพระศาสดาปโกสาปิตวายังภิกษุให้ร้องเรียกแล้วตามเถรังซึ่งพระเถระนั้นพุชิ ตรัสถามแล้วอิติว่า ก็แปลอารัปณะก่อนภิกขุดูก่อนภิกษุตวะกิระได้ยินว่าตวะว่าเธอ วัเทสิ กล่าวแล้วเอวังอย่างนี้สัจจังจริงหรือ แล้วก็ปิดดังนี้ เถระวะพระเถระอาหะกราบทูลว่าภันเตข้าแต่พระผู้เจริญก็ขึ้นมาเหมือนข้างหน้า อาหารว่าข้าพระองค์วเทสิงกล่าวแล้วเอวังอย่างนั้นสัจจังจริงอิติดังนี้ ขึ้นมาให้เหมือนข้างหน้าแต่ว่า เอาตัวประธานและเอวภาคให้ตรงกันข้ามมันคือขึ้นอาหารเกียร์เป็นวัเทสิงส่วนกีระกับภิกขุอันนี้ตัดทิ้งไป อมะข้าพข้าตาเทพข้าแต่พระผู้เจริญอมะข้าองค์ กล่าวแล้วอย่างนั้นจริงดังนี้ สถานพระศาสดาปุชิตรัสถามแล้วอิติว่า ตวาว่าเธอ วเทสิกล่าวแล้ว เอวังอย่างนั้นกิงกรณาเพื่ออะไร อิติดังนี้ เถระนพเถระอาหะกราบทูลแล้วอิติว่า อาหารว่าข้าพระองค์วเทสิงกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ มยาสทิงปฏิตะกรณา เพราะเหตุแห่งคำอันภิกษุทั้งหลายกล่าวแล้วกับด้วยข้าพระองค์ เพราะแปลงเน็ต กรณาตัวนี้แปลว่าเพราะเพราะเหตุ แล้วก็หนุนคำว่าแห่งคำมาแห่งคำมันก็หนุนอัมหิไม่ตัวหนึ่งอัน เพราะเหตุแห่งคำหนุนภิกขุเข้ามาเพราะเหตุแห่งคำอันภิกษุทั้งหลายกล่าวแล้วกับด้วยข้าพระองค์อิติดังนี้ สถานพระสัตดา ปุจิตถามแล้วอิติว่าอันนี้จะถามภิกษุหลายคนภิกขุเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหปีแม้ว่าเธอทั้งหลายกเถทะย่อมกล่าวอิมินาภิกขุนาสทิงกับด้วยภิกษุนี้กัสมาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ ภิกขุรับภิกษุหลายอหังสุกราบทูลแล้วอิติว่าปาเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไม่ยัง ขึ้นมายังมา มายังอันว่า ข้าพระองค์ ทั้งหลาย เอาทิศวาเป็นกิเรียนระหว่างก็ได้เห็นแล้ว อีถิงซึ่งหญิงวิจารณติงผู้เที่ยวไปอยู่ปัจจโตข้างหลัง อิมัสสะภิกขุสะของภิกษุนี้ แล้วก็กเถมะ ย่อมกล่าว เอาเป็นกเถมะย่อมกล่าว แบบนี้ ข้าแต่พระผู้เจริญเนี่ยเราก็แปลตวาปัจจัยแล้วก็ค่อยแปลกเถมะหรือใครอยากจะแปลกเถมะก่อนแล้วแปลทิสวาแปลเพราะก็ได้ ข้าแต่พระผู้เจริญไม่ย้ำว่าข้าพระทั้งหลายกเถมข้างหลังแปลว่าข้างหลังพอไม่ต้องมีแต่ข้างหลังแต่ข้างเนี่ยเท่ากับใช้สองวิภัตติในการแปลเลย นอกจากคำว่าปัสสโตไอตัวปัสสะแปลว่าข้างถึงจะแปลว่าแต่ข้างได้โดยทั่วไปแล้วจะแปลว่าข้างจะแปลว่าแต่ เลือกเอา ของท่านธุรกิจผมเห็นมาเป็น ตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้กรรมการก็ยังไม่ขีดเลยทั้งสิ้นเลย ไม่เข้าใจ
อะไรอ่ะ
ไอ้คำว่าแต่ข้างแต่ข้างอยู่ตลอดเลยเนี่ย
อะไร
ผมก็เอ๊ะ ทำไมไม่ผิดสักวันหนึ่ง
บวก
ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ย
โอ้โอ้โหครับ
บวก
เออไม่ได้โหดนะ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้ตัวไหนที่ควรจะกินก็ไม่กิน ไอ้ตัวไหนที่ควรจะกิน
ไม่กี่
ไม่กินไหนที่ไม่กินก็ไม่กิน มาถึงครั้งนี้ก็เลยได้ใจไง ก็เลยผิดระเนระนาดหมดเลยวันสุดท้ายเนี่ยเริ่มรู้ตัวเองจะผิดอะไรเลยเนี่ย อ่า
ก็กรรมการ ท่านไม่มีความเมตตาให้แล้วครับ
บอกบอก เพื่อนตรวจไงเพื่อนทำร้ายฉัน
ใช่ครับเรื่องทำร้ายกัน
ธุรกิจธุรกิจนี่ของธุรกิจอืม อ่าต้องตรวจเบาๆหน่อยหนึ่งก็เลยเพื่อนทำร้ายฉันไปเลยไม่ใช่พ่อแม่เพื่อนแล้วเนี่ย
อะไร
ฉะนั้นนี่ก็คือกเถมะเราจะแปล ที่สวาตัวนี้จะแปลก่อนก็แปลว่าแล้วแปลหลังก็แปลว่าเพราะ เมตมาอันนี้ก็สถานวสัตดา อันนี้ก็ปุชิตถามและอาหะเดียวอาหะตัดแล้วอิติว่า กิระได้ยินว่าอิเมภิกขุระภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ นี่ทิสวาเห็นแล้วอิถิงซึ่งหญิงวิจรันติงผู้เทียบไปอยู่ ตยาสทิงกับด้วยเธอวัฏติย่อมกล่าวเอาแปลไปตามลำดับแล้วกันจะได้ไม่ต้อง แปล วกไปวนมาก็คือเห็นก่อนค่อยกล่าวหรือใครอยากย่อมกล่าวก่อนก็เห็นก็ได้ ตวาว่าเธออธิสวาวะไม่เห็นแล้วเทียวตเดสิกล่าวแล้วอิเมหิสทิงกับด้วยภิกษุทั้งหลายเหล่านี้กัสมาเพศอะไร เวตมาอีทางพลังเป็นประธานแล้วคนนี้ นี่ชาตังเกิดแล้วนิสยะเพราะอาศัย ที่จริงซึ่งทิฏฐิปาปิกังอลามกแต่ว่าของเธอบุพเพในการก่อนแล้วนุไม่ใช่หรือ เอาเกิดแปลก่อนเพราะอาศัยก็ได้หรืออนุผลนี้อาศัยแล้วซึ่งทิฏฐิอลามกของเธอในการก่อนเกิดแล้วมิใช่หรือก็ยังพอได้อยู่ อิทานิการนี้ ตะวังอนุเธอคันหาสิ ย่อมถือเอา หรือถือเอาแล้วก็ได้ถือเอาแล้ว เอาอิทานี้ขอเป็นย่อมแล้วกันได้เป็นปัจจุบันการในการนี้อมเธอคันหาสิย่อมถือเอาทิฏฐิซึ่งทิฏฐิปาปิกัง อลามกปุณอีกกัสมาเพื่ออะไรอิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุหลายปุจิงสุทูลถามแล้วอิติว่า ภันเตข้าแต่ภูมิเจริญปณะก็กิงยกกรรมังเข้ามาอันว่ากรรมอะไร อิมินาภิกขุนาอันภิกษุนี้กตังกระทำแล้วปุเพ ในการก่อนอิติดังนี้เป็นกรรมวาจก อาถะครั้งนั้นสถานพระสัตดากติตวาตรัสแล้วปุพกรรมังซึ่งกรรมในก่อนหรือทับศัพท์ได้ซึ่งบุพกรรม อัสสะเถระสะของพระเถระนั้นเนสังภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น แล้วก็ค่อยใช้วัตวาเปิดวัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขุ ดูก่อนภิกษุ นี่ ตะวังตัวประธานอยู่กลางประโยคเลยอันว่าเธอ นิสัยอาศัยแล้วอีทางปาปกรรมังซึ่งกรรมลามกนี้ ปะโตเป็นผู้ถึงแล้ววิปกวิปอิมังวิปการังซึ่งประการอันแปลกนี้เราก็ใส่ อาสิย่อมเป็น คือสิ้นสุดประโยคตรงนี้ เพราะว่าอิทานี้มันก็เหมือนว่ามันจะเป็นการรัศมี ต้น ข้อความของประโยคใหม่ แล้วประโยคใหม่ก็จะเอาขเหตุงเป็นตัวประธานคือตุงปัจจัยเป็นประธานจากนั้นก็ตรงนี้ต้องคุมภาคให้ได้ก่อนย่อมเป็น อิทานี้ในการนี้แล้วก็ตรงเป็นปัจจัยเป็นประธานก็รวบมาคือเตปุนะ ตถาคตังปาปิกังทิฏฐิงกเหตุง อันว่าอันอันเธอ ถือเอาซึ่งทิฏฐิอลามกมีอย่างนั้นเป็นรูปอีก อยุตังไม่ควรแล้วตวาว่าเธอมากเถสิยากล่าวแล้วกินจิวัจนังซึ่งคำอะไร ภิกขุสถิงกับด้วยภิกษุทั้งหลายอีก ก็ สุดประโยคตรงนี้เพราะเกียร์กุมภาพของอักขยะมันต้องอยู่ท้ายอยู่แล้วถ้าเป็นประโยคปกติทั่วไปถ้ามันเจออักขยะเมื่อไหร่ หลังจากเตียอักขยะต้องดูดีๆว่า มันควรจะขึ้นตัวประธานอะไรให้ดูเกียร์อักขยะตัวต่อมาก็คือหิแต่มันต้องขึ้นประธานอีกต่อมาว่าเธอ นิสโท คือตรงนี้จะแปลเป็นวิเศษณะก็ได้เอาตัวหลังสุดเป็นวิกฤติตาก็ได้ผู้มีเสียงออกแล้ว เป็นเช่นกับก็ได้หรือจะเอาตัวนี้เป็นวิกฤติตาก็ได้ อ่าคือเอาว่าเธอเป็นผู้มีเสียงออกแล้ว แล้วก็จินะกังสตาระสนิโสเป็นเช่นกับด้วยกังสดานอนุมงคลตัดแล้วที่ขอบแห่งปากโหหิจงเป็น แล้วก็จบไปหนึ่งประโยคเพราะว่ากิริยาขยับมันต้องอยู่ท้ายอยู่แล้ว ก็ดูว่าต่อมากิริยาขยับมันอยู่ไหนอีกนี่พระวิสสิก็ขึ้นมาทานมาใหม่ ต่อมาว่าเธอกรนโตกระทำอยู่เอวังอย่างนี้ ปัตโตนามะชื่อว่าเป็นผู้ถึงแล้วนิพพานังซึ่งนิพพานพระวิสสิจะเป็น อิติดังนี้ อนุสันทิงกติตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมอภาสิได้ตรัสแล้วอิมาคาถา ซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่านี้ อิติว่า ระวังอันว่าเธอมาอาโวจะขึ้นมาทานวัตวังใช้อาของหิยตลีใช้อาแทนโอ นั่นเองคือประธานวัตวังตวังว่าเธอมาอโวจะอย่าได้กล่าวแล้วปรุสังซึ่งคำหยาบกันจิกะใครใคร แล้วก็ประโยคนี้ก็ขึ้นชนะเป็นประธานชนะวัตถุทั้งหลายมุตตาผู้อันเธอ กล่าวแล้วปฏิวัติยุง พึงกล่าวตอบตังซึ่งเธอ เป็นประโยคกัตตุวาจก แต่วุตตาวิเศษของชนะวุตตาโยกตยาเป็นตัวนมิตาเข้ามาแปลช่วยแปลด้วยอันว่าทั้งหลายผู้เธอกล่าวแล้วพึงกล่าวตอบซึ่งเธอดีเพราะว่า สารัมภกถา อันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวอันเป็นไปกับด้วยความริเริ่มทุกขาเป็นทุกข์หรือเป็นเหตุนำมาซึ่งทุกข์แล้วก็ใส่โหติมาคุมภาคย่อมเป็น ประโยคต่อมาผูกสายยุงเป็นกริยาคุมภาคเอาปฏิทันดาเป็นตัวประธานได้เลยอันว่าอาจยาตอบทั้งหลายผูกสายยุงพึงถูกต้องตังซึ่งเธอ ประโยคต่อมาคือประโยคเหตุกับตัวจบสามารถผิดปอได้สัจเจทว่าตวาว่าเธออัตนังยังตนนะเอเรสิแยกเป็นนะ กับ เอ เรสิยังตนจะไม่ให้หวั่นไหว กังโสอุปหโตยถายถาตัวนี้ชนิดของวิยะ เรากะ ว่า อ่านว่ากังสดานอันบุคคลเข้าไปขจัดแล้วไซ เราก็อ่านว่ากังสดานอันบุคคลเข้าไปขจัดแล้วไซ อุปาโตก็เป็นเสียงของกังโสกังโสมาลิงกถะ ต่อมาก็อสิเป็นกิริยาคุมภาคมีเอสะวางไว้เป็นวิสนะตัวประธานด้วย เอสะตวังอันว่าเธอนั่น ปัตโตเป็นผู้ถึงแล้วนิพพานังซึ่งพระนิพพานอสิคุมภาคย่อมเป็น ต่อมาสารัมโพ ขึ้นวาทะมาแปลด้วยอันว่าวาทะอันเป็นไปกับด้วยความริเริ่มณวิจติจะไม่มีเตแก่เธออิติดังนี้ ข้อที่หนึ่ง มีใครสงสัยอะไรไหมครับท่านพระธุรกิจ ได้ข่าวว่าโดนปอ โดนปอเพราะเหตุอันใด
แต่
ข้างภาคผิด
แปลคุณภาคผิดพระจบ
แล้วขึ้นประธานผิดด้วย
ขึ้นมาถามว่าอะไร บุคคล
พระชนผู้มีอาชญา
ชนผู้มีอาญา ตรงนี้เหรอ
ใช่
ก็ผิดสัมพันธ์
ไอ้คุณศักดิ์อะไรยัง
ผู้ใสยุง
เรียกว่าอะไรนะครับ
พึงถูกต้อง
ในผิด พึ่งด่า
พึงด่าอ่านที่ว่าชนทั้งหลายผู้มีอาญาตอบพึงด่าซึ่งเธอ เอาแค่นี้ก็ยังแค่นี้ก็ยังไม่สามารถผิดเยอะไงก็ผิดแค่ศัพท์หรือสองศัพท์หรือสัมพันธ์เอง
ตลอด
มาดูข้อที่สองอันนี้ก็อยู่ในเรื่องของ
เปเลย
เปรตงูเหลือม ก็ผมตัดไปหนึ่งประโยคตรงนี้ ไม่มีที่เศรษฐีสละทรัพย์มีมาเท่านั้น และถวายทานแก่ภิกษุสองหมื่นรูป ก็เช็คดูเมื่อกี้นี้ก็มีบางท่าน ได้ทำเกินมา คนที่ทำโปร และได้เกินมาอันนี้ก็โอเคไม่คิดว่า เพราะยังไงก็ลอกอยู่แล้วก็คงไม่มีความผิดอะไรมากมาย อาจจะไม่ได้คิดแต่ไอ้คนที่มันไม่ใช้โปรเนี่ย มันได้สามให้แล้วมันทำเกินมาเนี่ย แล้วมันบอกไม่ได้ลอกไม่ได้ดู
มีไหม
เออ มีอยู่สองลูก
ใครอ่ะ
มีนพดลหนึ่งกับทอนเทพหนึ่ง ไม่ใช้โปรแต่มีบรรทัดนั้นมาด้วย ยอดมาก ต่อมามาดูแปลแก้อัด นี่คือ เศรษฐี ฟังว่าหรือได้ข่าวว่าอันนี้ก็ฟังมาแล้วกันคงรักษาแปลโดย พยัญชนะไว้เล็กน้อยเศรษฐีฟังว่า ทีละข่าวว่า คันธกุดีพระคันธกุดี ชายติ ถูกไฟไหม้ อาคันธโตเมื่อมา เมื่อมา ชามะกาเลอาคันตวา ก็มาในเวลาที่ ไฟไหม้แล้วคือในเวลาแห่งพระคันธกุดีอันไฟไหม้แล้วก็มาในเวลาที่ไฟไหม้แล้ว และดูพระคันธกุดีที่ถูกไฟไหม้แล้ว โทมนัสสาอคันตวาไม่กระทำความเสียใจ วาลคะมะตังปี แม้สักว่าแม้แม้เท่าปลายขนทราย ไม่ทำความเสียใจแม้เท่าปลายขนทรายหรือมีปลายขนทรายเป็นประมาณ แล้วก็วามะพาหุงสัมมิน ชิตวาอันนี้คือแปลแปลว่าคู คูอะไรคู แขนซ้ายเข้า แล้วก็ มหาโปอโปติกังอโปเถสิ
โอ้
ปรบ ปรบใหญ่ ก็คือเวลาแปลโดยก็คือปรบแล้วปรบใหญ่แต่เวลาเออเวลาแปลชนะจะมีปรบอยู่สองปรบ
แต่ครู
แต่แปลแปลโดยอ่านคือใช้ปรบเดียวเราปรบใหญ่ปรบมือใหญ่ฉาดใหญ่อะไรก็ได้ ด้วยมือข้างขวา
รบฉาก
ก็ครูไง เนี่ยเหมือน กอดอกอ่ะ
เนี่ยครู
อืม <laughs> สบายใจ ผมดีใจมาก มันเผาอีกเผาอีก เดี๋ยวสร้างใหม่สร้างใหม่
ดีเจเฉยเลย
รู้ไหมไอ้เศรษฐเศรษฐีนี่มันเศรษฐีนี่มันคือใคร
ใครอ่ะ
ก็มันอยู่ในมันชื่อคันธเศรษฐีในเรื่องสำเนียงคือใคร จะมีเศรษฐีชื่อคันธะอีก เนี่ยคนนี้ชื่อคันธเศรษฐีนะ
อาทาเศรษฐี
อ๋อเศรษฐีที่ใช้
อืม อ่าเศรษฐี
ที่ใช้ทรัพย์นะ
อืมรวยมาก ตอนหลังก็มาสร้างอีก จับของปู่และของพ่อ สบายใจ
ทำไมไม่ไปทำบุญ
อันนี้คือคนคนเดียวกันกับ
ก็นี่ไงเขาก็มาทำบุญแล้วไงช่วงหลังเขาก็คงทำบุญแล้วแหละ
คนอื่น
อ๋อ
เออ
กินข้าวโชว์อ่ะ
เออช่วงหลัง คนในนายพัตตปฏิกะ อ่าตอนหลังถามเศรษฐีนั้นว่า สามี นายคือรับปนะนี่เราสามารถแปลเออคือแปลตัวศัพท์มันเฉยๆก็ได้ไม่ต้องออกดูก่อนค่าแต่ก็ได้นาย กัสมามีแปลก่อนก็ได้เพศไรท่าน จึงปรบมือ ในเวลาในเวลาที่ในเวลาที่เห็นไหมคำว่าแห่งเนี่ยเราใช้คำแปลว่าที่ได้ถ้าแปลได้อ่าน อ่านท่าน เพราะอะไรท่านจึงปรบมือ
เออนี่แหละแก้ยาก
ในเวลาที่ พระคันธกุฎี อ่าที่ท่าน ตราทรัพย์ประมาณเท่านี้ สร้างไว้ ถูกไฟไหม้แล้ว ทำไมท่านจึงปรบมือในเวลาที่พระคันธกุฎีที่ท่านตรัสทรัพย์เมียมาเท่านี้สร้างไว้ ถูกไฟไหม้แล้ว
ไฟไหม้แล้ว
โอ้โหยาก
เศรษฐีนั้นกล่าวว่า พ่อทั้งหลาย อันนี้เราก็แปลโครงรักษาวาจกเดิมไม่ก็ได้ไม่อยากล้มเดี๋ยวล้มไม่ขึ้นเดี๋ยวลุกไม่ขึ้นพ่อทั้งหลายทรัพย์ เราก็ทำกรรมมีประมาณเท่านี้ ได้เพื่อจะฝังไว้ในศาสนา อันไม่ทั่วไปแก่อันตราย มีไฟเป็นต้นเห็นไหมเราไม่ต้องคำว่าใส่คำว่าแก่อันตรายทั้งหลายมีไฟเป็นต้นแค่อันตรายมีไฟเป็นต้น หรือใครจะแปลล้มวาจกก็ได้เอาตัวอนัพิอนัพิตกตาขึ้นมาแปลก่อนตัวนี้คือเม แล้วแปลตัวประธานเนี่ยผสมกับคำที่อยู่ ข้างๆมันเลยแต่ว่าไม่ออกคำว่าซึ่งเพราะว่าตัวประธานแปลว่าซึ่งไม่ได้แล้วผิดปอก็เราเนี่ย กระทำกรรมเมียมาพ่อทั้งหลายเราทำกรรมเมียมาตรงนี้ ได้เพื่อจะฝังทรัพย์ไว้ ในพระพุทธศาสนาที่มีทั่วไปแก่อันตรายมีไฟเป็นต้น อันนี้คือแปลล้มจาก กรรมเป็นกัดถ้าล้มไม่ได้แปลตามเดิม แล้วไงต่อ นี่ เราตุถามานโส ดีใจหรือมีใจยินดี ปลบด้วยความคิดว่า เรา จะได้ นี่เราพิสามีจักได้แล้วก็รวบมา เพื่อจะสละทรัพย์มีประมาณเท่านี้ สร้างพระคันธกุฎีเพื่อพระศาสดาแม้อีก ก็แปลแบบถอด สำเนียงปัจจัยทิ้งให้หมดอยากได้เพื่อจะ สละทรัพย์มีประมาณเท่านี้ สร้างหรือกระทำพระคันธกุฎีเพื่อพระศาสดาแม้อีกแล้วก็ไม่ต้องมีคำว่าดังนี้ดังนี้แล้วก็ใส่เครื่องหมายจบไปได้เลย แล้วประโยคนี้เราก็ ตัดเป็นหนึ่งประโยคไม่มี ใครมีนี่ถือว่าทุจริตในการสอบเลยครับ แล้วก็ โจรเห็นกิริยานั้นแล้วตังทิสวาเห็นกิริยานั้นแล้วจินเตสีคิดว่า เรา ไม่ฆ่าเศรษฐีนี้ ก็จะไม่สามารถกระทำให้เก้อเขินได้คือเราสามารถแปลแบบว่าไม่ฆ่าเศรษฐีนี้ก็ได้ถ้าใครแปลไม่ได้ก็ยังเรายังเศรษฐีนี้ไม่ให้ตายแล้ว ของเดิมก็ได้ก็จะไม่สามารถกระทำให้ เก้อเขินได้ โหตุ ช่างมันเถอะ โหตุคำเดียวแปลว่าช่างมันเถอะ
ไม่ได้เหรอ
ช่างเถอะ ถ้าแปลโดยพระอันว่าเหตุนั่นจงมีเถิด
เพิ่งมาบอกอาจารย์ เราต้องหาคำลงตั้งนาน
นะ ท่านต้องพี่แปลว่าอะไร
จงจงมีเธอ
จงมีเถิด
จงมีเธอ
จงมีจงมีเธอ
เอาเถอะเอาเถอะเออนั่นนะ
แล้วภาษาไทยมันเคยมีได้ยินคำว่า เหตุท่านเห็นนั่นจงมีเถิดเคยได้ยินคำนี้ในภาษาไทยไหม
ไม่มีไง
เคยได้ยินภาษาไทยนี่นี่ไม่ไม่สงสัยเหรอ
เพราะมันแปล เพราะแปลอ่านยากไง
ฉะนั้นภาษาโดยอ่านของโหตุคำเดียวคือ ช่างเถอะ ช่างเถอะ ปล่อยวางไปช่างช่างเถอะเนี่ยช่างเถอะไม่คิดอะไรมาก คือเห็นนั่นจงมีเถิด เรา จะยังเศรษฐีนั้นให้ตายหรือเราจะฆ่ามันเสีย นะก็แปลเรียกเราจะฆ่ามันเสียหรือยังมันจะให้ตาย
ดูเดือดดูเดือด ดูเดือดไปแล้ว
นะ ก็นี่แหละคือความอาฆาตของของไอ้โจรคนนี้ ขนาดมันเผาอะไรของเขาวอดวายไปต้องเยอะแยะมากมายเผาเรือนเผานาแล้วยังไม่ตัดขาของโคในคอกเนี่ยตัดขาเพื่ออะไรเนี่ย ตัดหมดเลยใช่ไหมโหดไหม
โคตรงงอ่ะ
ดังนี้แล้วก็เหน็บกริดไว้ ในระหว่างผ้านุ่ง แม้เที่ยวไปในวิหาร แม้ ถึงเที่ยวไปในวิหารตลอดวันเจ็ด ก็ไม่ได้โอกาส ฝ่ายเศรษฐีปิดแล้วฝ่ายได้ฝ่ายเศรษฐี ถวายทานแก่หมู่แห่งภิกษุมีพระเจ้าเป็นประมุข ตลอดวันเจ็ดแล้ว ถวายบังคมพระศาสดากราบทูลว่า ท่านเจ้าขา อันนี้เราจะแปลล้มก็ได้ก็คือบุรุษคนหนึ่ง เผาเรือน ของข้าพระองค์เจ็ดครั้ง อันนี้ถ้าแปลโดยอ่านเราแปลว่าเผาได้นะ แปลเป็นสำนวน นี่เผาได้ แต่ถ้าใครยังเกรงเกรงว่า ทำในสนามแล้วทำในสนามหลวงแล้วกลับมานี่กรรมการ จะกินหรือไม่กินดี นอนทอดถอนหายใจอีกก็แปลตามมาจบที่ตนเอง ปรารถนาก็ได้คือทำให้เป็นเหตุกรรมก็ได้ก็คือ ท่านข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเรือน ของข้าพระองค์บุรุษคนหนึ่ง ให้ไหม้แล้วเจ็ดครั้ง ก็ไปอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยคงรักษาวาจกของเดิมอยู่แล้วก็เท้าของโค ทั้งหลายในคอก บุรุษนั้นก็ตัดแล้วเจ็ดครั้ง ก็ยังเป็นกรรมวาจกอยู่ และนี่ อันนี้นานะขอไปมันนี้เป็นนาเขตังเป็นนาข้างล่างเลื่อน เลื่อน บุรุษนั้น อ่าก็ให้ไหม้แล้วเจ็ดครั้งก็เป็นเอตุกรรมเหมือนเดิม อิทานิบัดนี้ คันธกุตีปิแม้พระคันธกุดี เตนะเอวะชาปิตาภวิสติ ก็จักเป็นของอมรุตนั้นให้ไหม้แล้วนั่นแหละ ก็แปลให้ไหม้แล้วเหมือนเดิม หางข้าพระองค์ธรรมิ ขอ ให้ปฏิงส่วนบุญปฐมังที่หนึ่งอิมัสมิงทานีในทานี้ตัสสะแก่เขาหรือแก่บุรุษนั้นแล้วก็จบหัวตะปูขีดเส้นใต้ส่งได้ เห็นไหม
หมดแรง
ออกมาสองเรื่องนี้ ปัญหาของเราคือเรา ไม่ได้แปลเนื้อเรื่องมัน เราก็อาศัยการแกะ แกะได้ก็โอเคถ้าแกะไม่ได้เนี่ยคือมองไม่ออกว่า จะขึ้นประธานว่าอะไรดี อย่างตัวเนี้ยในแก้ในคาถาเนี่ยอโวจะเนี่ยโดยทั่วไปเราก็เห็นว่ามันขึ้นประธานเป็น ปฐมบุรุษทั่วไป ใช่ไหมอโวจะแต่ว่ามาอยู่ในคาถานี้มันยังขึ้นประธานเป็นตวัง มันสามารถสามารถเป็นปอได้ เนเรสิ ไม่แปลมาจะรู้ไหมว่า ยังตนจะไม่ให้หวั่นไหวไซ นึกว่า เราจะไม่เราจะเนรคุณเราย่อมเนรคุณต่อตนซึ่งตนจะแปลอย่างนี้ป่ะ นี่ละแปลว่าเนี่ย จะแปลได้ไหม แล้วเอสะปโตเสนิพานัง จะรู้ไหมว่าไอ้ปัตโตเนี่ยมันแปลว่าเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งนิพพาน หรือว่าอนุบาตนั่น แล้วนิพพานมันเข้ามาได้ยังไงว่าบาตนิพพานเนี่ย มันจะแปลได้ไหม เออ ดังนั้นคาถานี้ออกมาเนี่ยอย่างน้อยมันมันต้องพอเคยแปลผ่านสักครั้งหนึ่ง อย่างเมื่อวานคุณแปลปฏิทันดาเนี่ยก็ยัง แปลไม่ถูกใช่ไหมอันว่าอาญาตอบทั้งหลาย อันว่าอัดอันว่าไม้ไม้เท้าเฉพาะมั้ง หรืออะไรไม้เท้าหรือท่อนไม้หลายท่อน จะพึงถูกซึ่งเรา หรือเราอ่ะฮะ มันก็ไม่รู้เรื่องอ่ะอย่างน้อยมันต้องแปลผ่านสักรอบหนึ่ง บอกแล้วว่าเปรียบสามนี่ขอให้แปลผ่านก่อนอันดับแรกผ่านทุกหน้าไปก่อนจำไม่ได้ก็ช่างมัน เพื่อแกะได้ถ้าเราคืออันไหนที่เคยผ่านตามาแล้วเนี่ย เรายังพอแกะได้อยู่ถ้าไหนไม่เคยผ่านตามาเลยเนี่ยมันแทบจะงม งมโขงเลยครับ
งมหอยในมหาสมุทร
งมหอยเลยครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วจะมาลุ้นอีกอ่ะทำบุญตลอดเวลาขอให้สอบผ่าน อย่างเงี้ย มาม่ากี่คำก็ช่วยไม่ได้หรอก ทำไมมาม่าอีกเนี่ย
อะไรวันนี้เหรอ
เปลี่ยนไปมันสุกแล้วมั้ง อะไรก็ไม่รู้มาม่าเนี่ย โอเคมีใครสงสัยอะไรไหมครับ
ชอบ
ไม่มี
แล้วชอบมากไหม